ก็
ระหว่างระหว่างที่เรารอตัวนี้แห้งนะครับเราจะมาปรับขาเพราะตอนนี้ขามันนะขามันไม่เท่ากัน นะฮะเราจะปรับขา งั้นเรามาดูกัน ลักษณะมันโยกลักษณะนี้นะฮะ ตัวนี้โยกตัวนี้โยกแสดงว่าตัวเนี้ย กับตัวเนี้ยสูงนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะขัดตัวนี้ทิ้ง เราจะไล่ไล่ขัดไปเรื่อยๆเลย เกือบเกือบเช็ดได้แล้ว นะ ดี ดีขึ้นเยอะเลย ตอนนี้ทั้งหมดเราต้องการให้มันเรียบขนานกับพื้นเลยนะฮะเพราะงั้นเราก็จะขัดร่วม เวลาเราจับจับไอ้ตรงแถวแถวที่มันมีไม้ยันขาตัวนี้อยู่นะ แล้วก็หมุน แล้วก็หมุน มันก็จะลงไปเท่าๆกัน นิ่งเลยตอนนี้ โอเคอีกสักนิดนึงเพราะว่าบางด้านมันสวยแล้วบางด้านยังไม่สวย เราต้องหาพื้นโต๊ะที่มันเรียบๆด้วยนะไม่ใช่พื้นโต๊ะเราเอียงมันก็จะจะไม่ได้นะฮะหาพื้นที่มันเรียบๆด้วย อ๋อนิ่งยัง ยังอยู่ ด้านนี้กระดกขอด้านนี้ลงนิดนึง สองด้านนี้ยังกระดกอยู่ขอสองข้างนี้ลงนะฮะ ข้างเดียวนะเราขัดข้างเดียวทีละน้อย ยังอยู่ข้างนี้ โอเค นิ่งละ ไม่โยกละนะฮะเสร็จแล้วเรียกว่าขานี้มัน balance เรียบร้อยแล้วแต่นี้เราก็กระดาษทรายมาขัด ข้างใน นะ ที่มันมีขี้กาวอยู่นะฮะ เอากระดาษทรายด้านที่ตรงๆอ่ะนะขัด เราจะพับก็ได้นะพับแต่พับรอยพับนี่ต้องให้มันคมๆดูรอยตรงนี้นะฮะ ขัดนี่คือขัดรอยกาวเพื่อให้มันสวย อันนี้กระดาษทรายหยาบก็เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นกระดาษทรายละเอียดนะ นี้ครับ เช็คความเรียบร้อย คราบกาว เอาละเรียบร้อยแล้วลบมุมนิดนึงไม่งั้นมันจะคมนะครับพวกนี้ลบมุมหน่อยนึง งั้นมันจะคมเหมือนเสี้ยนเดี๋ยวเสี้ยนมันจะโดนมือ โอเค อ่าทีนี้ถ้ามีเวลานะครับก็หาทางเก็บคราบกาวที่อยู่ข้างใน นะซึ่ง ซึ่งจะยากนิดนึงอาจจะหาคัตเตอร์หาอะไรช่วยช่วยแค่ออกนะ แต่ถ้าข้างนอกเราสวยก็โอเค นะ เนี่ยจะใช้คัตเตอร์ เก็บ เก็บก็คือขูดขูดคราบกาวออก นะ งั้นตอนทำเนี่ยสำคัญที่สุดเลยอย่าให้อย่าให้กาวมันเยอะ มันเอาออกยาก โดยเฉพาะไอ้ที่มันอยู่ข้างในเนี่ยเอาออกยาก ตอนใช้เครื่องมือ โอเค เอาล่ะแค่นี้ โอ้ข้างบนยังเลอะอยู่ มองไม่เห็น เลอะคราบกาวครับ น่าเสร็จแล้ว หนึ่งตัว